ท่านผู้ชมครับ มาดูวิธีการล้างพัดลมแบบคนขี้เกียจก็แล้วกันนะครับ <laughs> ขี้เกียจถอดเพราะว่า ตัว ตะแกรงพัดลมนั้นอ่ะ มันหลุดบ่อยนะครับขอบมันหลุดบ่อยผมก็เลย เอา cable tie ล็อกเอาไว้ขี้เกียจถอดครับพอฝุ่นเยอะผมก็เลยจะลองล้างวิธีลัดแบบขี้เกียจขี้เกียจมาลองดูกันครับ นี่ครับพัดลม <laughs> ตั้งนอนตะแคงแอ่งแมง แต่ว่าตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วตอนทีแรกนี่ขี้ฝุ่นเยอะครับผมก็เลย เอาแปรงเนี่ยล้างไปหน่อยนึงละแต่ว่ายังไม่เสร็จเลยนึกขึ้นได้เอ๊ะมาถ่ายให้ท่านผู้ชม ดูวิธีการเผื่อว่าใครอยากจะทดลองทำแบบผมบ้างนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะทำต่อเนื่องให้ดู แปรงทาสีนะครับ จุ่มชุบน้ำเล็กน้อย บีบน้ำยา ล้างจานใส่ลงไป สักหน่อยหนึ่งนะครับ นี่เลยครับ เทน้ำ นะครับแปรงนี้ขัดลงไปเลยแต่ว่า ช่วงแรกนั้นนะผมขัดลงไป จนแทบจะหมดแล้วครับเนี่ยแต่ว่าผมใช้วิธีนี้ เทน้ำลงไป ที่ใบพัดลมมันก็จะมี ขี้ฝุ่นเกาะเยอะเหนียวครับ แต่ว่าพอเทน้ำล้างจานลงไปอย่างนี้ละ ใบใบพัดลมก็พอเวลาโดนน้ำมันก็จะเหมือน เหมือนใบอะไร ใบพัด ใบพัดเรือ มันก็จะหมุนๆแบบนี้เข้าใจว่า มันน่าจะช่วยชะล้าง ขี้ฝุ่นออกได้อยู่นะ ว่ามันจะออกมากน้อยแค่ไหนไปดู แต่ว่าต้องระวังนะครับไม่ให้น้ำเนี่ยเข้ามาตรงกระโหลกนี้นะครับเพราะว่า เป็นส่วนที่เป็นขดลวด นี่ผมเทให้มันโดนเฉพาะตะแกรงแล้วก็ใบพัดนะครับข้างล่าง แล้วผมจะพลิกออกมาแล้วก็ แปรงฝั่งนี้ เอาให้เห็นจะๆกันไปเลย นี่ครับ โอ้โห ดำเป็นเมือกเลย ถ้าจะถอดก็คือนี่ครับจะต้องแกะอันนี้ออกเพราะว่า คือปกติแล้วเนี่ย ตัวเนี้ย เวลาโดนเมื่อไหร่แล้วมันมักจะ ตัวนี้จะหลุดพลาสติกหลุดปุ๊บตะแกรงก็จะตกเพลงลงมาเรื่อยผมก็เลยล็อกเอาไว้ก็เลยขี้เกียจจะแกะ ทำแบบขี้เกียจเนาะ เอาละ นี่ต้องระวังไม่ให้น้ำ ไหลมาใส่ใบพัดลม แม่วันนี้ลมดีจัง ขนาดตั้งนอนพัดลมไว้เฉยๆนี่มันยังหมุนเลย อากาศดีวันนี้ จะบอกว่าถ้าใครคิดจะทำเยี่ยงนี้แล้วก็ให้ระมัดระวังนะครับโปรดทำด้วยความระมัดระวังอย่าให้น้ำโดนตรงนี้เด็ดขาดนะครับเพราะว่า จะทำให้ มอเตอร์เสียได้นะครับ เทน้ำลงไปทีไรหมุนทุกที <laughs> ก็ไม่ได้หวังว่ามันจะสะอาดเทียบเท่ากับการถอดออกมา ทีละชิ้นนะครับ แต่ว่าน่าจะประหยัดเวลาได้ อีกทีหนึ่ง เทไปดื้อๆอย่างนี้เลย <laughs> สำหรับผม อ่า นี่ คิดว่าไม่น่าจะพังนะ อุ้ย <laughs> เอาล่ะ ทำแบบลวกๆสุกเอาเผากินแต่ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าเรามาดูกัน ไม่ใช่เปิดปุ๊บแล้วควันออก พอดีไม่มีเครื่องฉีดน้ำ ถ้ามีเครื่องฉีดน้ำเนี่ยผมจะฉีดเข้าไปในที่ใบมันเลย <laughs> แต่ว่าแค่นี้ก็น่าจะโอเคอยู่นะ เดี๋ยวจะลองเปิดดู เปิดเสียบไฟปุ๊บควันจะออกหรือไม่ออกมาลุ้นกันครับ ก่อนจะเปิดก็เช็ดน้ำเช็ดท่าให้มัน แห้งซะก่อน สายไฟเนี่ยถ้าหากว่ารั่วแล้วก็อันตรายครับ เพราะตรงเนี้ย พื้นตรงนี้เป็นพื้นซีเมนต์แล้วก็เปียกน้ำ ครับ เมื่อตั้งพัดลมแล้วก็เช็ดให้หมาดๆพอประมาณแล้วผมก็จะทดสอบ เสียบสวิตช์เปิดดู เพราะว่าพัดลมมันไม่ได้เสียอะไรเพียงแค่ ล้างขี้ฝุ่นเท่านั้นเอง แต่ว่า มันอาจจะมีความชื้นอยู่นะครับ ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยผมจะเปิดสวิตช์เอาไว้โดยที่ยังไม่เสียบไฟครับปึ๊บอ่า นี่ครับ แล้วค่อยเอาสายมาเสียบที่ ปลั๊ก ปั๊บ โอ้โห หมุน ดูสะอาดขึ้น ไม่มีขี้ฝุ่นแล้ว อ่ะเดี๋ยวมาหยุดพัดลมแล้วก็ดูกันว่า ส่องดูใกล้ๆมันจะสะอาดใสขนาดไหน อ่า นิ่งสนิท บริเวณตะแกรงด้านหลังนะครับที่แต่ก่อนนี่ฝุ่นจับเคลอะนะครับตอนนี้ก็ หายไปละ อาจจะไม่ใสเงาเท่าไหร่แต่ว่าก็ ถือว่าหมดขี้ฝุ่นแต่ว่าใบเนี่ยเราไม่ได้ เอาแปรงเข้าไปปัดได้มันเพียงแต่ น้ำล้างจาน เข้าไปชะล้างนิดหน่อยเอาละครับเอาแค่นี้ก็ ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย เอาไปใช้งานต่อไปครับ ถ้าใครอยากจะทำวิธีง่ายๆแบบนี้ ขอย้ำเตือนว่าอย่าประมาท อย่าให้พัดลมเปียกน้ำตรงที่บริเวณหัวกะโหลกหรือทุ่นมอเตอร์เป็นเด็ดขาดมิฉะนั้นท่านอาจจะได้พัดลมตัวใหม่ก็เป็นไปได้ และประการที่สองก็คือ ในขณะที่จะเสียบทดลองประการใดก็แล้วแต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของความเปียกชื้น ถ้าหากไฟรั่วอาจอันตรายถึงชีวิตนะครับ